สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็มารีวิวนะครับ มืดหน่อยนะครับ เป็นชุดสเต็ปหกหกทับห้าโดรันนะครับ ดันโลนะครับ อันนี้เป็นวาล์วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากอะไรก่อนดีนะครับ เริ่มจากฝาสูบก่อนละกันนะครับ ฝาสูบก็ เป็นสเต็ปฝาเดิมนะครับ ส่งมาทำนะครับ ฝาแท้นะครับ อันนี้เปิดเบ้าให้นะครับทำเบ้าวัดซีซีให้นะครับ ดูด้วยตาก็ไม่รู้ครับ ต้องใช้แผ่นพลาสติกปิดแล้วก็ เอาน้ำฉีดเข้าไปนะครับ ก็ คร่าวๆครับ อยู่ไม่เกินยี่สิบนะครับซีซีนะครับ อันนี้ก็ พอร์ตไอเสียนะครับ เปิดให้เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ ไอ ดี นะครับ ตามสูตรให้นะครับ แล้วก็ ด้านในนะครับ หลบแคมนะครับ แคมมันชอบเข้าไปติดตรงนี้นะครับ สำหรับสเต็ปดันโลนะครับ แคมยอดสูงๆนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ เอวเล็กยอดต่ำนะครับรถก็ มีแต่รอบครับ อ่าไม่มีกำลังอีกนะครับ เราก็เลยเอา เอวใหญ่นะครับ ยอดสูงให้นะครับ ไป ไปใช้ กำลังนะครับ ใช้ดันโลเอานะครับ ก็กำลังอัดไม่ต้องบีบเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของฝานะครับ ท้ายวาล์วก็ยาวสามสี่นะครับ เล็บม้าสี่มิลนะครับ เล็บม้าคือเล็บวาล์วนะครับ ไปลองสปริงได้นะครับ ลองแหวนสปริงเดิมเลยนะครับ ถ้าเกิดมันลั่นก็ลองขึ้นมาทีละตัวนะครับ อันนี้บอกเทคนิคในการไล่ไปด้วย นะครับ เผื่อลูกค้าไล่ไม่เจอนะครับ ก็ ชุดนี้นะครับ ประเก็นนะครับ จะใช้อยู่ประมาณสามมิล นะครับ ประเก็นนี่เรากึงรูในให้เสร็จเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าไปนะครับ นั่งเอาไกลตัดเอาบอสแยงกันเป็นวันไม่ได้ประกอบสักทีนะครับ ผมก็เลย modify ประเก็นให้นะครับ นี่ครับ อ่านะครับ ประเก็นก็ modify ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็มาส่วนของเสื้อสูบนะครับ เสื้อสูบนะครับ คว้านให้ขัดให้นะครับ ปอกแข็งอย่างดีนะครับ สเต็ป ดันโลไม่อมความร้อนนะครับ เชื่อมพอกข้างให้นะครับ นี่ครับ เชื่อมปิดนะครับ ลองน้ำมันไหลกลับให้นิดนึงนะครับ ก็ด้านหลังนะครับจะเห็นนะครับ รอยพอกรอยเชื่อมนะครับ อันนี้ก็ไม่ติดโซ่เราลิ้นไม่ติดสะพาน นะครับ ปอกสูบก็ยาวกว่าเดิมสามมิลนะครับ เพราะว่าใส่ประเก็นสามมิลนะครับ ส่วนลูกสูบนะครับ ลูกสูบก็ปาดหลบนะครับนี่ครับไซส์สองร้อยห้าสิบนะครับ ซี บี อาร์ นะครับหกหก หกสิบหกมิลนะครับ หลบนะครับ ใต้กระโปรงลูกไล่เบาให้หน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าเวลา การเข้าไปแล้วนะครับ มันจะติดกับลูกสูบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นส่วนของเสื้อสูบนะครับ ต่อมาก็มาดูส่วนของข้อเหวี่ยงนะครับ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับข้อเหวี่ยงนะครับ ก็อันนี้นะครับทำการยืดหุ้มโตให้นะครับ แล้วก็ การสูบสองจังหวะนะครับผ่าตูดอยู่แล้วนะครับเราไม่ได้ผ่านะครับ อันนี้โรงงานผ่ามาให้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นก้านสองจังหวะนะครับก็จะมีน้ำมันเครื่องเข้าไปเลี้ยงได้ตลอดเวลานะครับ ก็ค่อนข้างทนนะครับลูกค้าไปดันโลนะครับแช่ยาวๆ ล่าสุดก็คนขับน้ำหนัก เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับ ก็โทรมาบอกว่าวิ่งดีครับวิ่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่า G เลยนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า จี พี เอส เลย นะครับก็เป็นสเต็ปเดียวกันนี่แหละนะครับที่ทำไปนะครับหลักพันนี่แหละนะครับ ก็อันนี้ก็ลูกปืนข้างข้อก็เปลี่ยนให้หมดนะครับทำชุดใหญ่นะครับโปรโมชั่นเหมาเหมาเลยนะครับนี่ครับ สังเกตลูกปืนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับตัวนี้เป็นลูกปืนแปดเม็ดนะครับ อ่าก็จะลื่นกว่าเจ็ดเม็ดนะครับลูกปืนข้างข้อนะครับอันนี้ก็ เล็กๆน้อยๆนะครับรายละเอียดแล้วก็ใส่ใจให้ดูแลให้นะครับอันนี้ไปใช้ลูกปืนปลายก้านได้เลยนะครับลูกปืนปลายก้านนะครับ ใช้ลูกปืนได้เลยนะครับหรือใครขี้เกียจใช้ลูกปืนนะครับ อยากจะเพิ่ม option ก็ใส่เป็นบูทไปก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็ใช้งานพอๆกันนะครับลูกปืนดีก็ใช้งานนานๆนะครับอันนี้ข้อเหวี่ยงนะครับมีรับประกันนะครับวิ่งห่วงแตกห่วงร้าวนะครับ ก็ส่งมายืดใหม่เคลมใหม่ได้นะครับแต่ส่วนมากที่ทำไปยังไม่มีใครส่งกลับมาเคลมเลยนะครับ ก็ ยังใช้กันดีนะครับมีแต่ก้านหลวมนะครับเปลี่ยนก้านกันนะครับถ้าเอาไปประกอบวิ่งนะครับ นะครับสามเกียร์ห่วงแตกห่วงร้าวนะครับ ก็ส่งมาเคลมได้นะครับมีรับประกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของสปริงวาล์วนะครับ นะสปริงวาล์วนอกในนะครับ มีไปให้พอร้อยยี่สิบห้ามันมีสปริงวาล์วแค่ตัวเดียวนะครับตัวนอกนะครับเดิมๆอันนี้ก็เป็นแข้งนะครับ เรื่องของแข้งก็คว้านนะครับแล้วก็ เซตให้เรียบร้อยนะครับปอกเข้าได้แน่นอนนะครับไม่ต้องส่งไปส่งกลับนะครับ นี่ครับ ปอกเข้าได้แน่นอนนะครับ ก็ปอกสูบตัวนี้เจ็ดสิบนะครับแข้งคว้านไว้นะครับ เจ็ดเอ็ดนะครับ ก็อันนี้นะครับ อ่า จะเผื่อประเก็นไว้สามมิลนะครับ นี่เผื่อประเก็นไว้สามมิลนะครับ เสื้อสูบนะครับคว้านสุดยันปอกเลยนะครับปอกยันแข้งเลยนะครับใส่ประเก็นสามมิลก็โอเคแล้วนะครับใช้ได้นะครับ อันนี้ก็ น่าจะ ครบแล้วนะครับไม่น่าจะมี อะไรแล้วนะครับมีอีกอย่างนะครับอ่า คาบูนะครับตัวนี้เป็นคาบูไล่สเต็ปเคเหลี่ยมนะครับ ลูกค้าขอเป็นเคเหลี่ยมนะครับจัดให้เลยนะครับ คาบูใบนี้นะครับ ใช้ได้ทั้ง อี แปดห้า เก้าเอ็ด เก้าห้า นะครับเบนซินนะครับดีเซลใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ได้ตระกูลน้ำมันนะครับกับพวกแก๊สนะครับใครจะใส่ อี แปดห้า ก็ใช้ได้นะครับโทรมาสอบถามรายละเอียดการจูนได้นะครับมีข้อมูลให้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือนะครับ ขาดไม่ได้เลยก็คือแคมนะครับ แคมนะครับ ตอนนี้แคมเราหายนะครับเดี๋ยวหาก่อนสักครู่นะครับ แคมก็เป็นแคมเบอร์พิเศษนะครับเฉพาะสเปคนี้นะครับเอาไปใส่สเปคอื่นไม่ได้นะครับ สตาร์ท ไม่ติดนะครับหรือสตาร์ทติดอาจจะบิดไม่ได้นะครับนี่ครับ มันก็จะเป็นสเปคเบอร์พิเศษเลยนะครับที่ทำเป็นชุดแบบนี้นะครับอะไรเป็นงานชุด ก็ ประกอบนะครับขับดันโลขี่เล่นนะครับได้หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะทำเป็นสเต็ปแข่งก็ทำได้นะครับแต่ว่าระบบไฟก็ต้องใช้เป็นแบบจูนได้นะครับมันก็จะไล่ง่ายนะครับอันนี้ก็เป็นชุดดันโลง่ายๆนะครับส่งมาทำได้ราคาหลักพันเท่านั้น นะครับอาทิตย์กว่าๆก็เสร็จแล้วนะครับอันนี้รวมเซ็ตนะครับรวมเจียร์พอร์ตวัดประเก็นวัดเสาวัดโซ่ให้หมดเลย นะครับก็พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวส่งด่วนให้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ